และก็วันที่ 21 นะครับ มิถุนายน พศ 2563 นะครับ คืออาทิตย์ที่ 3 ของเดือนนะ พบเจอกับผมได้ที่ร้านคุ้มครองสาขาจังหวัดนนท์แบบนี้แห่งนี้นะครับ อย่าลืมแนะนำพรรคพวกพวกพ้องเพื่อนบ้านมานะครับผมมีให้ท่าน 10% และเราเจอกันแน่นอนครับผม อย่าลืมนะครับ มากันเยอะๆร้านผมอยู่ใกล้ๆกับตรงข้ามร้านอาหารสบายบาร์ฝั่งเดียวกับมหาลัยราชพฤกษ์นะครับ ก่อนถึงวงเวียนพระราม 5 เล็กน้อยนะครับ ผ่านหน้ามหาลัยมาประมาณ 200 เมตร ร้านผมอยู่ซ้ายมือ มีป้ายอินเจ็ตเห็นเด่นชัดนะแล้วอย่าลืมติดตามผมทุกช่องทางนะครับ ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับอ้วนลอยฟ้าคุ้มครอง Facebook นะครับอ้วนลอยฟ้าคุ้มครองนะครับ และเพจ Facebook ผมนะครับร้านคุ้มครองบายอ้วนลอยฟ้า และก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ต้องขอขอบคุณครับ เสื้อผ้าสวยๆนะครับ จากเวกัสด้วยครับผมขอบคุณนะครับ